ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ minerva tarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ในหัวข้อ พรที่จะได้รับในปีใหม่นะคะ ก็จะมาเช็คกันดูนะว่าในปีใหม่นะคะ จะมีเรื่องราวของอะไรนะคะ ที่เป็นคำอวยพรดีๆ หรือพรที่นางฟ้าเทวดาจัดสรรให้คุณนะคะ ในช่วงเวลาปีนี้ไปจนถึงปีหน้านะคะ ก็เป็นช่วงเวลาปีใหม่เนี่ยแหละเนาะ ที่จะได้มีการอวยพรดีๆนะคะ แล้วก็มีคำดีๆ รวมทั้งเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับ เอ่อพลังงานนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะให้พรคุณนะคะ ก็ลองมาอ่านผ่านกองไพ่ทั้งหมด สี่ กองตุ๊กตา สี่ ตัวนะคะ ว่าเรื่องราวนะคะ พรที่คุณจะได้รับในช่วงปีใหม่นี้นะคะ มีอะไรกันบ้างนะ และทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมนะคะ เพราะงั้นหวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไปเนาะ ยังไงก็ทำสมาธิทุกครั้งก่อนเลือกกองไพ่นะคะ เพื่อให้เจอกองที่ได้คำตอบที่ใกล้เคียงกับคุณได้ชัดเจนมากที่สุด แล้วก็นะคะ ใครที่เลือกได้แล้วก็ลงไปดูที่ time stamp ด้านล่างนะคะ จะใส่ลิงก์เอาไว้ให้เพื่อความสะดวกในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับปีใหม่นี้นะ เอ่อ แม่หมอเองนะคะ ก็อยากจะให้พรสำหรับทุกคนที่เข้ามาฟังในช่องนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้รับความสุข ความสนุกในการใช้ชีวิตรวมทั้งนะคะ เนื้อหาสาระดีๆจาก pick a card นะคะ ของช่อง minerva tarot ที่พอจะช่วยในเรื่องของการ guideline นะคะ ให้เป็นประโยชน์ในช่วงเวลาของการใช้ชีวิตทั้งปีนี้แล้วก็ปีถัดๆไปนะคะ ก็หวังว่านะคะจะช่วยให้คุณนะคะ มีความสุข มีชีวิตที่สมดุลมากยิ่งขึ้น และก็เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรอยู่ร่วมช่องกันตรงนี้นะคะ และก็ขอให้มีความสุขสมหวังกันทุกคนนะคะ แล้วก็ไปดูคำตอบกันเลยนะว่า แต่ละกองไพ่จะได้รับพรอะไรกันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะ ในหัวข้อพรที่จะได้รับในปีใหม่นะคะ ก็มาดูกันนะว่าคนที่จะได้รับพรในกองที่หนึ่งเนี่ย จะเป็นพรเกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะคะ สำหรับตัวคุณเองนะคะ มองว่าเนี่ยช่วงเวลานี้นะคะ มันมีนะในเรื่องของการเดินทาง ในเรื่องของการเงิน ความหวัง การปรับตัวอะไรต่างๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับการวางแผนอนาคต วางแผนการเงิน การเดินทางโยกย้าย การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าอะไรที่คุณหวังไว้ในเรื่องราวเหล่านี้ มันจะได้รับพรนะคะ ได้รับการเคลื่อนย้าย ได้รับการเคลื่อนไหวนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็เรียกได้ว่าใครที่รอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะได้รับนะคะ ส่วนใครที่อยากจะหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องช่วงเวลานี้ค่ะ เขาก็จะให้พรคุณนะคะ ให้คุณได้รับในสิ่งเหล่านั้น ให้คุณได้รับในการเจริญก้าวหน้านะคะ ทั้งเรื่องของการงาน เรื่องของการเงิน เรื่องของอนาคตนะคะ ก็เรียกได้ว่าหวังอะไรก็ได้ดังหวังนะคะ อยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเงินการงานได้หมดเลยค่ะ เพราะงั้นถือเป็นพรที่ดีมากสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่นี้นะคะ แล้วก็เรียกได้ว่านะเราจะมีคำแนะนำไว้นะคะ เกี่ยวกับการรับพรให้สำเร็จไวยิ่งขึ้น เนี่ยเขาบอกว่าให้ move on นะคะ อะไรก็ตามที่ไม่ได้ส่งเสริม อะไรก็ตามนะคะ ที่ฉุดรั้งคุณไว้ไม่ให้เจริญก้าวหน้าเนี่ย ปล่อยวางมันซะนะคะ แล้วก็ไปนะคะ go ไปข้างหน้านะคะ เริ่มต้นนะคะ เรียกได้ว่าเออมันอาจจะต้องมีการ active เพิ่มเติมนะ ต้องมีความกระตือรือร้น มีความพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ อะไรที่ไม่ได้ส่งเสริมคุณให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ได้เวลาปล่อยวางค่ะ ได้เวลา move on ได้เวลาไปต่อกับชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้รักษานะคะ ความฝันของคุณ มองความฝันนะคะ ตั้งความหวังเอาไว้และเชื่อมั่นว่ามันจะประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้เชื่อว่าชีวิตของคุณนั้นมีทั้งปาฏิหาริย์และพรอยู่รอบๆตัวตลอดเวลานะคะ เมื่อคุณมีความเชื่อ มีความฝัน มีความหวัง และขจัดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่มันเป็นอะไรที่มันฉุดรั้งคุณไว้จากความเป็นไปได้เหล่านั้นนะคะ ออกไป มันก็จะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งเข้ามาไวมากขึ้นนะคะ ก็เหมือนกับกฎของแรงดึงดูดเนาะ เวลาที่เราอยากจะได้อะไรนะคะ เราก็ต้องขอในสิ่งนั้น แล้วก็ต้องเชื่อมั่นว่าเราจะได้ และก็ต้องเต็มใจนะคะ ในการทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะให้เราได้มา ซึ่งไม่ใช่การนอนฝันกลางวันอยู่เฉยๆแน่ๆนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยเขาก็ขึ้นเนาะ ทั้งแบบไพ่ move on ทั้งแบบไพ่แปด ไม้นะคะ แล้วก็สองไม้ แล้วก็สองเหรียญนะคะ พวกนี้เป็นไพ่ของการแบบขยับขยายการเคลื่อนย้ายการมองอนาคตนะคะ เพราะงั้นคนที่เลือกกองนี้นะคะ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนา ขอให้คุณตั้งมั่นแน่วแน่ และก็ลงมือทำอย่างชัดเจน รวมทั้งความเชื่อด้วยนะคะ ความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะมันเป็นแรงผลักดัน และก็เป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตของเรานะคะ เพราะงั้นสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ก็ขอให้สำเร็จดังใจหวังนะคะ และก็ได้รับพรจากนางฟ้าเทวดาในปีใหม่นี้อย่างมีความสุขนะคะ และก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่พูดคุยให้กำลังใจกันมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะ ในหัวข้อพรที่จะได้รับในปีใหม่นะคะ ก็มาเช็คกันดูนะว่า นางฟ้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะให้พรอะไรคุณในปีใหม่นี้นะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็มีนะคะทั้งความสุข เอ่อ ความเป็นที่นิยมชมชอบ ความชื่นชม เอ่อ อะไรก็ตามนะคะ ที่มันเป็นเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะ เป็นการเปลี่ยนที่ดีนะคะ เป็นการเปลี่ยนที่นำมาซึ่งความสุข ความมีหน้ามีตา มีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับของสังคมรอบข้าง เอ่อ ใครนะคะก็เหมือนกับชื่นชอบ นิยมชมชอบคุณเนาะ แล้วก็เห็นคุณนะคะ เป็นเหมือนราชินีเหรียญนะ เป็นคนที่แบบดูไฮโปรไฟล์นะคะ ดูเป็นคนที่เรียกว่าน่าให้ความสนใจนะคะ แต่ว่ามันก็มีไพ่ Hermit เนาะ ก็หมายถึงการที่ดูทรงภูมิ ดูมีความรู้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็จัดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปสู่ความเป็นที่นิยมชมชอบ เป็นที่ชื่นชอบ เป็นที่ให้ความสนใจนะคะ รวมทั้งนะคะ ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยแหละที่จะทำให้คุณน่ะเป็นที่สนใจมากยิ่งขึ้น เพราะงั้นพรสำหรับปีใหม่นี้นะคะ คุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่สังคมให้การยอมรับ เป็นคนที่ดูดี แล้วก็ดูภูมิฐานขึ้นนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับคำแนะนำไพ่นะให้พรตรงนี้ค่ะประสบความสำเร็จเร็วยิ่งขึ้น เขาบอกว่าให้ระวังอารมณ์ความรู้สึกในด้านแบบดักๆนะคะ แบบพวกความรักโลภโกรธหลง อารมณ์แบบอะไรที่มันผิดศีลธรรม หรือว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะคะ ตรงนี้ขอให้ระวังอย่าไปทำมัน เพราะว่ามันอาจจะส่งผลกับชื่อเสียงของคุณในอนาคตได้เช่นเดียวกัน รวมทั้งนะคะ ขอให้คุณเนี่ยรู้สึกถึงเสรีภาพนะคะ รู้สึกถึงความเป็นอิสระในการตัดสินใจของคุณเองนะคะ คุณเป็นผู้กำหนดแล้วก็เลือกชะตาชีวิตของคุณเอง เพราะงั้นไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ขอให้คุณเปิดใจนะคะ เปิดใจให้กับสิ่งดีๆ แล้วก็เชื่อมั่นนะคะว่าเมื่อคุณดำรงอยู่ด้วยความดีงามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปในเวของมัน ในเส้นทางของมัน ไม่ต้องไปกังวล อย่ายอมแพ้กับความชั่วร้าย หรือว่าอำนาจมืดต่างๆที่จะเข้ามาบั่นทอนคุณเองนะคะ เพราะงั้นขอให้รักษาใจของคุณนะคะ ดำรงอยู่บนความถูกต้อง เปิดใจให้กับสิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วก็ส่องแสงสว่างนะคะ จากภายในของคุณนะคะ ขอให้เป็นคนที่อยู่บนครรลองคองธรรม อยู่บนนะคะ ความรู้สึกยึดมั่นในสิ่งดีงาม แล้วสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็นะคะ ขอให้ได้รับพรตรงนี้ไวๆนะคะ เพราะว่าชีวิตคุณจะได้มีความสุข มีคนนะคะ ให้ความนิยมชมชอบ แล้วก็ชื่นชมมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และก็ขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชมรับฟัง การกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่พูดคุยกันมานะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สามนะคะ ในหัวข้อพรที่จะได้รับในปีใหม่ ก็สำหรับเรื่องราวปีใหม่นะคะ ก็จะมาดูกันนะว่าจะได้รับพรอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ชีวิตคุณก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องราวของความสูญเสีย ความเจ็บปวดนะคะ เรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยปิดใจนะคะ ไม่อยากจะเปิดเผยอะไรให้คนอื่นรับรู้ ไม่อยากนะคะที่จะเอาชีวิตของตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับใคร ช่วงเวลานี้นะคะ ปีใหม่เนี้ย คุณจะได้รับพรนะคะ ให้คุณมีความเข้มแข็ง มีความสตรองมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถที่จะปล่อยวาง เรื่องราวเก่าๆ ความหลังครั้งเก่านะคะ แล้วก็พร้อมนะคะ ที่จะกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรก็ตามนะคะ คุณเองอ่ะจะกลับมายืนหยัดนะคะ จะกลับมารักตัวเอง แล้วก็มีความเข้มแข็ง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง อะไรนะคะที่เคยผ่านไปแล้วเนี่ย คุณจะปล่อยวางแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปได้ในที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความหลังกับใครหรือว่าเรื่องราวอะไรที่คุณเสียใจมาเนิ่นนาน สุดท้ายแล้วนะคะ ปีใหม่นี้จะได้รับการปลดล็อก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรให้คุณนะคะ ได้ประสบพบเจอสิ่งที่ดีกว่า แล้วก็ความรักความรู้สึกดีกับตัวของคุณเอง แล้วก็สำหรับคำแนะนำไพ่ Oracle นะคะ ให้คุณเนี่ยสามารถนะคะรับพรนี้ได้เร็วมากยิ่งขึ้น เขาก็บอกว่าเนี่ยให้ระวังนะคะในเรื่องของตัณหาราคะอะไรต่างๆที่มันมีอยู่นะคะ ตรงเนี้ยคุณเองอ่ะขอให้เชื่อมั่นนะคะว่าจะสามารถก้าวข้ามเรื่องราวตรงนี้มาได้นะคะ ความผูกมัดผูกพันอะไรที่มันเคยมีแล้วมันไม่ได้ดีกับชีวิตของคุณเองอะค่ะ เชื่อว่านะถ้าหากคุณสามารถที่จะกลับมานะคะ ยืนหยัดด้วยตัวคุณเองได้เนี่ย คุณจะสามารถพ้นจากจุดนั้นมาได้นะคะ รวมทั้งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าขอให้คุณนะคะ กล้าที่จะฉายเดี่ยวค่ะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง เพราะงั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ขอให้มีความมั่นใจในตัวเองเข้าไว้ มีความเชื่อความศรัทธาว่าตัวเองเนี่ยสามารถนะคะที่จะเติมเต็มตัวเองได้ สามารถที่จะรักตัวเองได้ แล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่านะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยตัวของคุณเองได้อย่างแน่นอน แล้วก็นะคะ ความชอบเนี่ยจะดึงดูดความชอบ เพราะงั้นอะไรก็ตามนะคะที่ผ่านมาถ้ามันไม่ได้ใกล้เคียงกับความชอบของคุณ แต่คุณก็ฝืนก็ทนอยู่ไปก่อนหน้านี้นะคะ มันถึงเวลาที่จะปลดล็อกแล้ว เพราะงั้นอยากจะได้ความสัมพันธ์ดีๆ ความรักดีๆ คนใหม่ๆ ถึงเวลานะคะที่คุณจะต้องกลับมาเติมเต็มความชอบของตัวคุณเอง กลับมาเติมเต็มสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณชอบ แล้วก็ทำตัวในแบบที่คุณนะคะ อยากจะเป็น แล้วจะดึงดูดคนที่เขานะคะ ชอบแบบเดียวกันกับคุณเข้ามานะคะ และจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เพราะงั้นสิ่งแรกที่ต้องเริ่มนะคะ คือการกลับมารักตัวเอง แล้วก็ดึงดูดตัวเองนะคะ ให้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ อยากจะใช้ชีวิตในรูปแบบไหนอะค่ะ ครีเอท ออกมาแล้วก็ทำมันไปเลยนะคะ เพราะว่าจะมีคนนะคะที่ชอบแบบเดียวกันกับที่คุณชอบอย่างแน่นอน เพราะงั้นมั่นใจในตัวเองนะคะ คนกองนี้คุณเข้มแข็งพอที่จะออกจากความสัมพันธ์เก่าๆ แล้วก็เรื่องราวแย่ๆที่ผ่านมา ลืมมันไปแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ปล่อยวางเรื่องราวเก่าๆ แล้วคุณจะได้รับนะคะ สิ่งที่ดีงาม ความรักความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ขอให้ผ่านพ้นคืนวันเดิมๆนะคะ แล้วก็เริ่มต้นกับชีวิต ครั้งหนึ่งได้เร็วๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ การรับชมรับฟัง การกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก ที่ให้กำลังใจแลกเปลี่ยนเรื่องราวของคุณมานะคะ แล้วก็ขอให้พรปีใหม่นี้นะคะ มีความสุขสมหวังกันเร็วๆนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สี่นะคะ ในหัวข้อพรที่จะได้รับในปีใหม่นะคะ ก็มาดูกันนะว่าคนที่เลือกกองนี้นะคะ จะมีพรอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นางฟ้าเทวดาอยากจะอวยพรให้กับคุณนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ ก็เรียกได้ว่านะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะ ขึ้นมาไพ่ใบแรกก็ Tower มาเลยจ้า แต่ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ สำหรับ Tower เนี่ยมันไม่ได้แปลแค่ความหมายของการพังทลายอย่างเดียวนะคะ แต่มันหมายถึงการนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ การจบบางอย่างเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ เพื่อให้ชีวิตนะคะ มีอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิม ในเรื่องของความโสดหรือว่าตัวตนของคุณนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ใครที่แบบจบความสัมพันธ์ไป มันจะเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นใหม่นะคะ การจบทุกอย่างคือการเริ่มต้นเสมอ เพราะงั้นนะคะ ช่วงเวลาเนี้ยคุณเองอะค่ะ จะได้รับชีวิตที่เป็นอิสระ ได้รับชีวิตนะคะ ที่มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทั้งการงานนะคะ แล้วก็ความรู้สึกความสุขของชีวิตด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่านะ ถึงแม้จะจบอะไรบางอย่างไปอะแต่ว่าคุณเองนะคะ ก็ยังมีความสุข ยังมีความนะคะ สมบูรณ์อยู่ในชีวิตของคุณ ใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองจะต้องเป็นม่ายหรือว่าจะต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวกันไปนะคะ เพราะว่ามีไพ่เก้าเหรียญเนาะขึ้นกับไพ่มหาดเล็กเนี่ย มันก็เป็นเสมือนนะคะ การที่คุณเองอ่ะอาจจะต้องกลับมานะคะ เข้มแข็งด้วยตัวคุณเอง เพื่อที่จะเป็นผู้ให้ เพื่อที่จะดูแลนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกับลูกๆในช่วงเวลานี้แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ เขาเองอ่ะก็เป็นเหมือนกำลังใจให้กับคุณเช่นเดียวกันนะคะ เพราะงั้นพรช่วงปีใหม่เนี้ยค่ะ มันเหมือนคุณจะได้เป็นผู้ให้ ผู้ให้ที่เรียกว่าให้ด้วยความรัก ด้วยความเมตตานะคะ ด้วยความรู้สึกอิ่มเอมจากภายใน ด้วยความรู้สึกอยากจะให้นะคะ ก็เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับคุณแม่ที่ให้การเลี้ยงดูลูกๆนะคะ เป็นเหมือนกับคุณน่ะจะมีการพัฒนาทางจิตใจ จิตวิญญาณ ความรู้สึกเติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสุขกับตัวเองได้มากขึ้น มีการเริ่มต้นในสิ่งที่คุณรัก ในสิ่งที่คุณปรารถนา ในสิ่งที่คุณอยากจะทำมานานแล้ว แล้วคุณเองนะคะ จะเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจ มีความเมตตากับเพื่อนร่วมโลกมากยิ่งขึ้น อารมณ์เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเลยเนาะ ถือว่าเป็น เอ่อ อะไรที่มันเป็นพรที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นการนะคะ กลับมาเติมเต็มตัวเอง กลับมาสร้างความสุข กลับมาสร้างนะคะ ชีวิตที่มีความสุขจากภายใน ไม่ว่านะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรจะมีใครที่จากไปก่อนหน้านี้นะคะ เชื่อว่าคนกองนี้นะคะ พรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณในปีนี้นะคะ มันจะเป็นการให้พรที่คุณจะได้เป็นผู้ให้ด้วยความปิติยินดี แล้วก็มีความสุขกับชีวิตของคุณเอง ที่เป็นอิสระแล้วก็มีความนะคะรู้สึกรักตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมจากภายในนะคะแล้วก็นะคะเรามีไพ่ Oracle ตอนท้ายเนาะที่เขาจะบอกวิธีการนะคะ ที่คุณจะได้รับพรเนี้ยได้อย่างเร็วมากยิ่งขึ้น ก็เขาขอนะคะให้คุณเนี่ยเผชิญหน้ากับปัญหาอุปสรรคทุกอย่าง ด้วยความคิดสร้างสรรค์ ด้วยความฉลาดปราดเปรื่องนะคะ อย่าเอาตัวเองนะคะ อย่าเอาพริกไปแลกกับเกลือ อย่าทำให้ตัวเองเสียคุณค่าในตัวของคุณเอง ขอให้เชื่อมั่นนะคะว่ามันมีวิธีที่มันเป็นทางออกที่ชาญฉลาดได้อย่างแน่นอน ลองเฟ้นหาสิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ทำมันลงไปค่ะ แล้วก็ขอให้คุณนะคะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาเป็นบทเรียนในชีวิต ที่เข้ามาทำให้ชีวิตคุณนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง ทำให้ชีวิตคุณนะคะ ได้รู้จักว่าเส้นทางนะคะ มันไม่ได้มีแค่ต้นทางกับปลายทาง แต่มันมีระหว่างทางที่มีความสุขได้ตลอดเวลา เพราะงั้นคนที่เลือกกองนี้นะคะ ถ้าหากคุณนะคะเห็นคุณค่าของทุกวินาทีที่คุณมีในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกวินาทีที่ทำให้คุณนั้นได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ แล้วทุกอย่างนะคะ มันจะทำให้คุณน่ะกลับมาปิติสุขจากภายใน เป็นผู้ให้ที่ไม่หวังผลตอบแทน แล้วก็ให้ได้อย่างมีความรู้สึกเต็มเปี่ยมนะคะ รวมทั้งให้ตัวของคุณเองอะค่ะ ทำให้คุณมีความสุข มีความเติมเต็มจากภายใน แล้วก็นะคะ ดูแลบุตรบริวารที่น่ารักทั้งหลายของคุณนะคะ ได้อย่างเต็มที่นะคะ สำหรับคนที่ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว หรือว่ามีลูกแล้วนะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าคุณเองนะคะ เป็นคนที่มีกำลังใจอย่างเต็มเปี่ยม แล้วก็ต้องรักษานะคะ ความเมตตา ความเข้มแข็ง เพื่อที่จะให้ลูกๆของคุณนะคะ เขานะคะ ซึมซับความกล้าหาญ ความเข้มแข็งของคุณตรงนี้ เป็นตัวอย่างนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนนะคะ ทุกสถานะกันเลยนะคะ ขอให้พรปีใหม่นี้นะคะ ได้รับกันเร็วๆ ได้มีความสุข มีความสมหวัง มีการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เติมเต็มคุณเองจากภายในนะคะ ให้ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชมรับฟัง การกด Like Subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่พูดคุยกันมานะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ